คลิปนี้เราจะมาสอนนะครับวิธีการนำป้ายสินค้านะครับหรือว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับเข้ามาในวิดีโอของเรานะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราเปิดมาที่โปรแกรม OBS ก่อนนะครับจากนั้นนะครับให้เรามาที่ตัวนี้ครับด้านล่างซ้ายตัวนี้นะครับจะกด ตรง Source ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับแล้วก็กดบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดบวกแล้วเนี่ยก็จะมีตัวเลือกใช่ไหมครับให้เราไปที่คำว่านี่ครับ Media Source ตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะครับให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาปุ๊บนะครับเราก็ตั้งชื่อนะครับว่า ป้ายสินค้าป้ายไลฟ์สดนะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อนะครับได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยกดลูปตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ป้ายของเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาโดยที่ว่าไม่หยุดลงในขณะที่ไลฟ์สดนะครับให้เรากดลูปตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดลูปแล้วนะครับให้เรามาที่ browse ตรงนี้นะครับ เมื่อกด browse นะครับผมให้เราเนี่ยไปหานะครับ ที่จัดเก็บไฟล์ของเรานั่นเองนะครับว่าเราจัดเก็บไฟล์ป้ายไลฟ์สดหรือว่าเคลื่อนไหววิดีโอเคลื่อนไหวเนี่ยไว้ที่ไหนนะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำกับวิดีโอเคลื่อนไหวอื่นๆได้ด้วยนะครับประยุกต์ใช้ร่วมกันได้นะครับอันนี้ผมกดนะครับเข้ามาในโฟลเดอร์ที่อยู่ของกรอบไลฟ์สดของเราแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็กด Open ได้เลยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือให้เรากดไปที่วิดีโอที่เราต้องการนะครับนำเข้าสู่ไลฟ์สดของเรานะครับกด1ครั้งจากนั้นให้กด Open ตรงนี้นะครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับเมื่อเรากด Open นะครับมันก็จะไม่ได้โชว์อะไรเนาะหน้านี้เนี่ยมันก็จะโชว์เพียง local file นะครับว่าเราเนี่ยได้อัปโหลดไฟล์ของเราเนี่ยหมายถึงว่าเราได้เก็บไฟล์วิดีโอนั้นเอาไว้ตรงไหนนะครับเราอย่าไปลบไฟล์ที่เก็บไว้นะครับถ้าเราลบเนี่ย วิดีโอใน OBS ของเราอาจจะหายไปได้นะครับ โอเคนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับก็ให้เราไปที่คำว่าโอเคตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยป้ายของเราเนี่ยเมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเรากดโอเคแล้วเนี่ยป้ายของเราเนี่ยจะทำการ เล่นโดยอัตโนมัตินะครับ play โดยอัตโนมัตินะครับสังเกตไหมครับเนี่ยว่ามันก็กำลังเคลื่อนไหวไปมาโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะเราเข้ามาแล้วมันหายไปอย่างเงี้ยให้เรามากดที่ layer นะครับของป้ายไลฟ์สดตัวนี้นะครับหรือว่าวิดีโอที่เรา import เข้ามาเนี่ย แล้วให้เรานะครับให้เรากดไปที่ layer เนาะให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะครับจากนั้นให้ไปกดตรงนี้ นะครับป้ายของเราเนี่ยก็จะมาเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีนะครับการทำให้ป้ายเนี่ยมันเสถียรโดยที่แบบ มันไม่ได้หายไปกลางคันระหว่างไลฟ์สดเนี่ยให้เรากดมาที่ตรงนี้ครับกุญแจนะครับให้เราล็อกป้ายตัวนี้เลยไม่ว่านะครับไม่ว่าอย่างไรนะครับเวลาเราเอามือไปโดนนู่นนี่นั่นนะครับป้ายของเราเนี่ยก็จะไม่ได้หายไปจากไลฟ์สดของเรานั่นเองนะครับ นะครับ ทีนี้ ในกรณีที่แบบว่าป้ายเนี่ยมันเล็กมันเล็กเกินไปแบบนี้ครับเนี่ยมันเล็กมัน หรือว่ามันใหญ่เกินไปก็ตามเนี่ยเราก็สามารถที่จะ มาปรับขนาดเนี่ยโดยการกดที่ตรงนี้แล้วก็ปลดล็อกกุญแจก่อนครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อปลดล็อกกุญแจเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้เรากดไปที่ป้ายของเรานะครับ layer อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้เราสามารถที่จะนี่ครับลดขนาดเพิ่มขนาดนู่นนี่นั่นได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมได้เลยนะครับเนี่ยเราก็ทำให้มันเต็มกรอบ เมื่อทำเต็มกรอบเสร็จปุ๊บโอเคก็เรียบร้อยนะครับ